เฮ้ยทุกคนทำไมเห็นมีทุกคนไปติดอยู่กลางทะเลอะเคยดูคลิปของใครบ้างคะถ้าต้องผจญภัยที่เกาะกลางทะเลเหมือนการ์ตูนวันพีซมาดูกันเลยว่าคลิปจาก
จะเป็นยังไง
TikTok คลิปไหนที่สามารถทำให้เราเอาตัวรอดได้ คลิปที่หนึ่งหาหนอนยักษ์มาตกปลา
คลิปที่สองหาหอยยักษ์
มาแข่งกันทุกคนชอบวิธีไหนคอมเมนต์มาเลยมาทำตามคลิปที่หนึ่งกันเลย เอาเนื้อปลามาถูที่ทรายแล้วได้หนอนยักษ์โหยจริงด้วยค่ะทุกคนหนอนแบบนี้เรียกว่าเพรียงทะเล บางคนก็เอามากินมันกินได้จริงเหรอ ถ้าคลิปนี้ถึงหนึ่งแสนใจจะลองกินดูค่ะ โอ้ยกี่ใจแล้วคะเนี่ย ลองเอามาแทนไส้เดือนเป็นเหยื่อตกปลา จะได้ปลาไหมคะเนี่ย แล้วพลังมาโหยไม่น่าเชื่อ เราได้ปลาจริงด้วยค่ะ ส่วนทางโน้นทีมงานยังหาหอยไม่เจอเลย มีใครรู้บ้างว่าหอยในคลิป TikTok อันนี้คือหอยอะไร ช่วยกดใจเป็นกำลังใจให้ทีมงานกันหน่อยนะคะทุกคน มาดูกันเลยถ้าเราหาหอยที่ชายหาดบางแสนจะได้หอยอะไรบ้าง ได้หอยยักษ์เหมือนต่างชาติหรือเปล่า มีใครเคยมาเล่นน้ำทะเลที่ชายหาดบางแสนกันบ้างคะ
ว้าวขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ตอนนี้น้ำทะเลไม่เขียวแล้ว เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะเจอหอยอะไรบ้าง นี่ค่ะทุกคนตามโขดหินมีหอยอยู่เต็มเลย หอยพวกนี้คือหอยนางรมชอบกินกันไหมคะ
ค่ะ
ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่เจอตัวหอยพอลองเคาะๆดู
แต่
เฮ้ย มีหอยอยู่ข้างในจริงๆด้วยค่ะ ทีมงานหิวไม่ไหวจะซดกินแล้วจ้าเดี๋ยวก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวเอาไปส่องกล้องจุลทรรศน์ก่อน ขอบคุณโอเล่นักส่องกล้องจุลทรรศน์ที่ช่วยส่องให้เราดู โอ้โห แบคทีเรียเต็มเลย อร่อยยืนหนึ่งปอเต็กตึงยืนรอ